เตรียมขาย Sony Xperia 1 Mark II ที่ญี่ปุ่น ที่เป็นสมาร์ทโฟนอารยธรรมโซนี่วันที่ 22 พฤษภาคมนี้ ในราคา 39,690 บาท เตรียมขาย Sony Xperia 1 Mark II ที่ญี่ปุ่น ที่เป็นสมาร์ทโฟนอารยธรรมโซนี่วันที่ 22 พฤษภาคมนี้ ในราคา 39,690 บาท เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทาง Sony ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ นั่นก็คือสมาร์ทโฟนรุ่น Sony Xperia 1 Mark II ที่เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่คาดหวังอย่างมากในปี 2020 นี้ครับ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้ยังไม่วางจำหน่ายนั่นเองครับ แต่ล่าสุดครับทาง KDDI ซึ่งเป็นผู้ให้บริการเครือข่ายของญี่ปุ่น ได้ประกาศมาว่าจะเริ่มวางจำหน่ายสมาร์ทโฟน Sony Xperia 1 Mark II สำหรับรุ่น RAM 8 GB ROM 256 GB เริ่มวันที่ 22 พฤษภาคมนี้ครับ ในราคา 133,600 เยน หรือประมาณ 39,690 บาทครับ และคาดว่าทาง NTT Docomo ผู้ให้บริการเครือข่ายอีกราย จะเริ่มจำหน่ายสมาร์ทโฟนรุ่น Sony Xperia 1 Mark II เร็วๆนี้อีกด้วยครับ แต่ในตอนนี้ยังไม่มีกำหนดการวางจำหน่ายที่แน่ชัดของสมาร์ทโฟนรุ่น Xperia 1 Mark II ที่เป็นเวอร์ชัน global นะครับอาจเปิดให้ Pre-order ในช่วงสิ้นเดือนนี้ก็เป็นได้ครับสำหรับ Xperia 1 Mark II คือสมาร์ทโฟน 5G รุ่นแรกของทาง Sony ที่มีจุดเด่นด้านการถ่ายภาพที่ใช้เทคโนโลยีจากกล้อง Alpha พร้อมทั้งฟังก์ชันการถ่ายวิดีโอระดับโปร และสเปคระดับเรือธงที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 865 ให้แรม 8 GB และรอม 256 GB เลยทีเดียวครับ